สวัสดีครับ โปรแกรมรายการมวยไทยเจ็ดสีครับ นัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมนี้ คู่มวยมีดังนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาฝากทัศนะ เรียกว่าชอบก่อนชกแล้วกันนะครับ มี สี่ คู่ดังนี้ เดี๋ยวไปไล่เรียงคู่มวยกันหน่อยว่ามีใครที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ผมชอบใครบ้างนะครับ คู่แรกนะครับ เพชรสามเพชรมวยไทยนะครับ นักชกจากฝรั่งเศสน้องชายของเจ้าเพชรหนึ่งนะฮะตัวนี้แสบสุดในค่าย เจอกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่นี้เคยชกกันมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นก็ดุเดือดมากเป็นทางด้านเพชรสามที่เรียกว่าเฉือนชนะไปแบบสนุกมากนะครับพลิกไปพลิกมาหลายตลบนะครับผู้แพ้อย่างเพชรนพเดชเขาก็มองว่าเขาไม่แพ้นะวันนั้นนะเอามาล้างตาอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟหลังนี่รู้สึกจะเอาชนะคู่ชกมาได้ทั้งคู่นะก็ถือว่าเป็นมวยที่รูปร่างสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็สไตล์บู๊เหมือนกันเพชรสามเนี่ยน้องเพชรหนึ่งสไตล์เหมือนพี่เลยถอยไม่เป็นนะครับเดินเตะเดินต่อยฟันศอกคืออุตลุดอะประเภทกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจดีแล้วก็มีหลายก๊อกมีหมัดมีศอกด้วยไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวขวางเก่งแล้วยัดเข่าแรงๆส่วนเพชรนพเดชก็พื้นเพเป็นมวยเข่าแทงแหลมแทงเจ็บแต่ช่วงหลังนี้มีแข้งมาเสริมนะก็ถือว่าพัฒนาขึ้นก็คู่นี้เนี่ยก็คงจะรูปเกมเหมือนเดิมเหมือนไฟที่ผ่านมาที่ชกกันได้สนุกพลิกไปพลิกมานะครับแต่ว่าสังเกตว่าอาวุธของเพชรสามมันเยอะกว่ามันมีหมัดมันมีศอกมันขวางนะฮะมันยัดนะครับสีเสื้อหน้าเสือของ ทีมงานชุดใต้เขาช่วยดันราคานะครับก็แข่งโป๊กมีตัวเงินมีอะไรมาสู้นะครับองค์ประกอบผมดูครบกว่าลุ้นไปแล้วกันนะครับชอบไปที่เพชรสามเพชรมวยไทยน่าจะเบียดเอาชนะแล้วก็ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคู่สองครับคู่สองเป็นเพชรลุงแสงวีวินยิมนะครับนี่จะมาจากสายเพชรยินดีนะเจอกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเพชรลุงแสงนี่ก็ฝีมือครบเครื่องนะใช้ได้ในขณะที่เด็กดอยเนี่ยอาวุธหนักแรงไปต่อยรุนแรงมีหมัดมีศอกกล้าแลกกล้าบวกสู้ดีอาวุธมวยนี่เพชรลุงแสงดูได้เปรียบนะแต่ผมดูว่าลูกอึดลูกทนธาตุมวยเนี่ยแล้วก็หมัดศอกของเด็กดอยเนี่ยผมว่าหวังผลได้ได้ลุ้นนับน็อกนะครับฉะนั้นออกไปที่เด็กดอยทีเอ็นมวยไทยดีกว่าสีเสื้อนี้กำลังมาแรงด้วยที่ช่องเจ็ดชนะมากกว่าแพ้นักมวยในค่ายส่วนคู่สามครับสิงห์สอโชคมีชัยครับเจอกับชบกเพชรแอดสันป่าตองหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับสิงห์นี้ล่าสุดมาต่อยวันลุมพินีนะแพ้สอนศึกน้อยเอเบกรุ๊ปนะครับแต่ก็สู้ได้ดีอ่ะนะฮะมีหมัดมีเข่ามีมีครบเครื่องอ่ะถ้าเกิดถนัดจริงๆน่าจะเป็นเข่าปั้มรัดฟัดตีเหนียวสู้ดีส่วนฉมวกเพชรล่าสุดไปต่อยที่ราชดำเนินแพ้น็อกแก้วฟ้าน้อยนะครับโดนเตะขาน็อกทิ้งตัวน็อกเลยฉมวกเพชรนี่ต่อยมานานแล้วนะฝีมือครบเครื่องซ้ายจัดจ้านคือไฟไหนนี่บทจะเก่งก็เก่งเลยบทจะไม่เอาก็ไม่เอานะบางทีนะแต่ว่าผมชอบไปที่สิงห์อ่ะผมว่ามันสู้แน่ห้ายกนะครับถึงดีกาโดยเฉพาะวงในดูเหนียวกว่าแข็งแรงกว่าแล้วทรงเดินด้วยที่ช่องเจ็ดบรรยากาศเสียงเชียร์มันจะเอื้อไปทางมวยที่ขยันออกอาวุธมากกว่าอย่างเจ้าสิงห์สอโชคมีชัยนะครับส่วนคู่เอกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับจอมพระเบกคอมแพคหรือว่าจอมพลันชัยเจอกับเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับก็เป็นคู่มวยล้างตาเพิ่งจะชกกันมาล่าสุดเองนะครับวันนั้นจอมชนะไฟชิงแชมป์ช่องเจ็ด ไฟนี้ก็มาล้างตาอีกครั้งหนึ่งไฟที่แล้วเนี่ยดูจอมนี่ก็อาวุธดูดีกว่านะทรงแข็งแรงเดินเตะปั้มเข่านะครับส่วนเพชรทองหล่อนี่ก็ทรงฝีมือดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่าสังเกตว่าจอมนี่มันคือมันมีนอกมีในอะวงนอกมีแข้งถ้าแพ้นอกก็ยังมีเข่าในให้แก้อะไรอย่างเงี้ยผมดูว่าลูกมัดลูกล็อกลูกข่มตีดูว่าจอมดีกว่าชอบไปที่จอมนะน่าจะย้ำแค้นเพชรทองหล่อไปได้นะครับนี่คือทัศนะชอบก่อนชกของผมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะชอบเพชรสามชอบเด็กดอย ชอบสิงห์และก็ชอบจอมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีเดี๋ยวเช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาชอบหลังชั่งอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามว่าจะเป็นเหมือน ว่าจะชอบเหมือนกันหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ